นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาเลทะทันติสปัญญาวัฏัญโย วีตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุจุภูเตสุตาสิสุวิปัสสานมนาตัตวิปุราโหติทักขินาติณบัดนี้อาตมาภาพจะรับทานแสดงพระธรรมเทศนาในกฐินานิสังสกถาพรรณนาอานิสงส์ของการถวายผ้ากฐิน เพื่อเพิ่มเติมเฉลิมฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีแก่ท่านผู้เป็นทานบดีบำเพ็ญการทานกุศลบุญราศี คือการถวายผ้ากฐินในวันนี้ตามสมควรแก่เวลาสืบไป สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาส3 เดือน ได้โอกาสเพื่อจะรับผ้ากฐินดังปรากฏในพระวินัยปิฎกคัมภีร์มหาวรรคกล่าวไว้โดยใจความสังเขปว่าสมัยที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารในพระนครสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุชาวเมืองปาไทยรัฐจำนวน30 รูป เดินทางมาเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ จนถึงวันเข้าพรรษามายังไม่ทันถึงที่ประทับ จึงจำพรรษาณเมืองสาเกต ห่างจากที่ประทับของพระบรมศาสดาเพียง6 โยชน์ภิกษุเหล่านั้นมีจิตใจจดจ่อปรารถนาจะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ดังนั้นเมื่อออกพรรษาแล้วก็รีบเดินทางกำฝนกำแดดมาตามทางที่ยังเป็นเปลือกตมผ้าจีวรเปียกชุ่มด้วยน้ำฝนและเปื้อนโคลนตมจนมาถึงวัดเชตวัน สมเด็จพระบรมศาสดาทรงทราบถึงความยากลำบากของภิกษุเหล่านั้น จึงทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้ภิกษุทั้งหลายรับผ้ากฐินเพื่อจะให้เปลี่ยนผ้าเก่าใช้ผ้าใหม่แทน คำว่ากฐินแปลตามศัพท์ว่ากรอบไม้ สำหรับขึงผ้าเย็บจีวรของภิกษุกอบไม้ชนิดนี้เรียกว่าสะดึงการทำจีวรจะต้องมีการกะตัดเย็บย้อมเป็นกรณีพิเศษ ในครั้งพุทธกาลถือเป็นเรื่องสำคัญเมื่อถึงคราวทำจีวรภิกษุทั้งวัดจะต้องช่วยกัน โดยทำเป็นการของสงฆ์ตั้งแต่ออกพรรษาวันแรม1 ค่ำเดือน 11ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12เรียกว่าจีวรกาลคือสมัยทำจีวรมีเรื่องปรากฏในอรรถกถาธรรมบทว่าครั้งหนึ่งพระอนุรุทธเถระ ได้ผ้าบางสกุลมาท่านประสงค์จะทำจีวรเพื่อเปลี่ยนจีวรผืนเก่า พระพุทธองค์ทรงทราบจึงเสด็จไปประทับเป็นประธานในพิธีนั้น พร้อมด้วยภิกษุอื่นมากมายแม้พระสาวก80 รูป ก็ร่วมในพิธีนั้นด้วย โดยพระ มหากัสสปะเถระนั่งอยู่ต้นผ้าพระสารีบุตรเถระนั่งตรงกลางพระอานนทเถระนั่งอยู่ปลายผ้า พระภิกษุที่เหลือช่วยกันกรอได้สางได้พระบรมศาสดาทรงสนเข็ม ส่วนพระโมคคัลลานะเป็นผู้อุดหนุนกิจการทั้งปวง ประชาชนรู้ข่าวต่างก็นำอาหารและสิ่งของไปถวายมากมายอันเป็นอันได้ความว่าผ้ากฐินก็คือผ้าที่สำเร็จได้เพราะอาศัยกฐินคือสะดึงภายหลังต่อมาการถวายผ้ากฐินจึงเป็นเรื่องของท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะบำเพ็ญมหากุศลนี้ การทอดกฐินที่ใช้คำว่าทอดเรียกว่าทอดกฐินก็หมายความว่านำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าสงฆ์อย่างน้อย5 รูปโดยมิได้ตั้งใจว่าจะถวายแก่ภิกษุรูปใด แล้วแต่ว่าสงฆ์จะสมมุติให้ภิกษุรูปใดเป็นผู้รับเรียกว่าเป็นผู้การกฐินหรือครองกฐิน การบำเพ็ญกุศลทอดกฐินนั้นท่านแสดงว่ามีอานิสงส์มากมีผลมากดังปรากฏในกาลสุตตกถาที่อาตมาภาพอัญเชิญไว้เบื้องต้นแห่งพระธรรมเทศนานี้แปลความว่าทายกทั้งหลายเหล่าใดเป็นผู้มีปัญญามีปกติรู้จักคำพูดปราศจากความตระหนี่มีใจเลื่อมใสแล้วในพระอริยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคงที่บริจาคทานทำให้เป็นของที่ตนถวายโดยการนิยมในการสมัยทักษิณาของทายกนั้นเป็นสมบัติมีผลไพบูลย์ดังนี้ ที่ท่านแสดงว่าการถวายผ้ากฐินมีอานิสงส์มากนั้น เนื่องด้วยเหตุสี่ประการดังนี้คือ 1. ท่านผู้มีจิตศรัทธาจะถวายผ้ากฐิน จะต้องรอคอยให้ถึงกำหนด เวลาตามการนิยมตามพระพุทธานุญาตไว้ จึงจะถวายเป็นผ้ากฐินได้ หากแม้นว่าท่านสาธุชนเกิดศรัทธาจะถวายผ้ากฐิน แต่ยังไม่ถึงการนิยมก็ยังถวายไม่ได้ <coughs> ต้องรอจนถึงกำหนดนั้น <coughs> มีหลายท่านแจ้งความจำนงจะถวายผ้ากฐิน คือจองกฐินไว้แล้ว ยังไม่ทันถึงกำหนด สิ้นชีวิตไปเสียก่อน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้ถวายผ้ากฐินได้รับผลอานิสงส์มากกว่าการบริจาคการโดยทั่วไป <coughs> สองการถวายผ้ากฐินนั้น วัดหนึ่งจะมีโอกาสถวายได้เพียงครั้งเดียวตลอดทั้งปี ไม่เหมือนการถวายทานอื่นๆ ซึ่งปีหนึ่งจะถวายกี่ครั้งก็ได้ ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ผู้ถวายผ้ากฐินได้รับอานิสงส์มาก สามการถวายผ้ากฐินนั้นจัดว่าเป็นการถวายในสงฆ์ เพราะผู้ถวายมิได้จำเพาะเจาะจงว่าจะถวายแก่ภิกษุรูปใด แต่เป็นการตั้งไว้ในสงฆ์ สงฆ์ทั้งปวงจะเป็นผู้ตกลงกันในที่ประชุม ว่าควรจะอนุญาตแก่ภิกษุรูปใด ภิกษุรูปนั้นจึงเป็นผู้รับกฐินโดยสังฆมติทั้งหมด สี่การถวายผ้ากฐินนั้นเป็นการถวายทานที่เอื้ออำนวยทางด้านพระวินัยแก่พระสงฆ์ กล่าวคือเมื่อพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครบไตรมาส ในอาวาสแห่ง <coughs> หนึ่งแล้วย่อมได้รับอานิสงส์ จำพรรษาห้าประการคือ 1. เข้าบ้านโดยไม่ต้องบอกลาภิกษุด้วยกัน 2. จะไปไหนไม่ต้องเอาไตรจีวรไปครบสำรับ 3. ฉันอาหารล้อมวงกันได้ 4. เก็บจีวรที่ต้องการไว้ใช้ได้ 5. ลาภที่เกิดขึ้นคือผ้ากฐินเป็นของพระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาในวัดนั้นๆ อานิสงส์จำพรรษาทั้งห้าประการย่อมได้รับตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือน 8ไปจนถึงกลางเดือน 12 และเมื่อภิกษุได้การกฐินแล้วทำให้อานิสงส์5ประการนั้นยืดอายุไปจนถึงกลางเดือนสี่จึงนับได้ว่าการที่ท่านเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ได้ถวายผ้ากฐินแก่ภิกษุนั้นแล้ว ย่อมเป็นการเอื้อเฟื้อ ทางพระวินัยแก่พระสงฆ์ทั้งมวลดังกล่าวมาสำหรับวัดสุวรรณมงคล ของเราเป็นปีพุทธศักราช 2568 พรรษาการนี้ท่านเจ้าภาพคือคุณแม่อารุณวิสุทธิแพทย์ห้างทองแม่อารุณ และครอบครัวเป็นประธานร่วมด้วยคณะไวยาวัจกรและท่านสาธุชนผู้อุปถัมภ์วัดสุวรรณมงคลทุกครอบครัวร่วมกันเป็นสามัคคีน้อมนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ <coughs> ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในวัดสุวรรณมงคลนี้ <coughs> โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อรวบรวมจตุปัจจัย ที่ท่านผู้บริจาคจัดตั้งเป็นมูลนิธิชื่อว่า มูลนิธิเพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนา ดังมีรายละเอียดแจ้งไว้ในการ์ดเชิญชวนบำเพ็ญกุศลทอดกฐินนั่นแล้วเนื่องจากวัดสุวรรณมงคล มีพระภิกษุสามเณรจำนวนมากสำหรับในพรรษานี้มีจำนวนพระภิกษุ30 รูป และสามเณรจำนวน79 รูปรวมกันเป็นจำนวนถึง109 รูป ท่านอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาสมองเห็นความสำคัญและปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงได้นำเรื่องนี้ปรึกษาหารือกับท่านผู้เป็นประธานคือคุณแม่อรุณวิสุทธิแพทย์ และครอบครัว <coughs> ซึ่งทุกคนมีความเห็นร่วมกันคณะไวยาวัจกรของวัดศิษยานุศิษย์ ท่านผู้ที่อุปถัมภ์บำรุงวัดมาโดยตลอดบรรดาญาติสายโลหิตและญาติธรรมก็มีความเห็นตรงกันท่านอาจารย์จึงได้ปรึกษากับท่านนายอำเภอเมืองตราดและผู้ที่ดูแลเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิในเบื้องต้น จึงได้ทราบถึงวิธีการดำเนินงานตามลำดับบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ทุกท่านได้บำเพ็ญแล้วนี้จึงเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการี และท่านผู้มีพระคุณขออนุโมทนาในน้ำใจอันประเสริฐของทุกท่าน ดังคำพรที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มบริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศแล้ว แต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้วฉันนั้น ความปรารถนาความตั้งใจที่ดีงาม <coughs> ที่ท่านทั้งหลายตั้งใจวางไว้ดีแล้ว จงสำเร็จแก่ท่านโดยเร็วพลันแท้จริง ดุจดังพระจันทร์ในวันเพ็ญอันมีรัศมีเต็มบริบูรณ์ และดุจดังแก้วมณีโชตินั้นเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ให้โยมกรวดน้ำนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ จงเป็น <coughs> Bhavatu sabbamaṅgalaṃ จงบังเกิดซึ่งธรรมอันเป็นมงคลทั้งปวง แก่ท่านทั้งหลาย Rakkhantu sabbadevatā อันว่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาแก่ท่านทั้งหลาย Sabbabuddhānubhāvena โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te จงมีซึ่งความสะดวกสวัสดีแก่ท่านทั้งหลาย ในกาลทุกเมื่อเทอญ โอ้ จะไออย่างเดียว